Hello English กับครูวิกเตอร์พัฒนาสิริ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Hello English รายการที่คุณผู้ฟังจะได้เรียนภาษาอังกฤษหลากหลายแง่มุมไปด้วยกันกับครูวิกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง คำศัพท์ สำนวน แง่คิด รวมไปถึงเกร็ดความรู้ทางวัฒนธรรมต่างๆ ตามที่ได้สัญญาไว้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ว่าใน episode นี้เราจะมาพูดคุยกันต่อถึง ความสัมพันธ์อันเป็นพิษ คุณผู้ฟังยังจำกันได้ไหมครับว่า ความสัมพันธ์อันเป็นพิษ พูดอย่างไรในภาษาอังกฤษ ใช่ครับ toxic relationship toxic relationship นั่นเองครับ คราวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงพฤติกรรมของคู่รักที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันเป็นพิษไปส่วนหนึ่งแล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อว่า ยังคงมีพฤติกรรม ลักษณะนิสัยอื่น ๆ อะไรอีกบ้าง และหากคุณตกอยู่ในความสัมพันธ์อันเป็นพิษนั้น คุณผู้ฟังจะมีวิธีแก้ไข หรือหาทางออกได้อย่างไรกันบ้างครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลยครับ Without further ado, let's dive right in. Number 1. Presuming you're guilty until proven innocent. Again, presuming you're guilty until proven innocent. คือการที่ทึกทักไปก่อนครับว่าคุณมีความผิด จนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่าบริสุทธิ์จริงครับ Again, a controlling person is often very skilled at making you feel that you've done something wrong even before you realize what you did. คู่รักที่มักแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเรานั้น มีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ คือทำให้เรารู้สึกว่าได้ทำอะไรผิดลงไปก่อนที่เราจะรู้ตัวด้วยซ้ำไปครับ You may walk in the door to find them already angry about something that they found, thought about, or decided in your absence. คุณอาจจะอยู่ดีๆ มาเจอแฟน คุณโมโหกับเรื่องอะไรสักอย่างที่เขาค้นพบ หรือนึกคิด หรือตัดสินไปแล้วตอนที่คุณไม่อยู่ And they may keep evidence of your wrongdoing to a point that you may feel that they've got a whole case against you, even if you don't quite understand it. เขาอาจจะอ้างได้ครับว่ามีหลักฐาน evidence ที่จะมัดตัวคุณได้อย่างอยู่หมัด ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้ From where you put their favorite coffee mug to whether you had lunch with a coworker without them knowing. ยกตัวอย่างกรณีแปลกๆของการทึกทักไปเองนะครับ ก็อย่างเช่น การที่คุณเปลี่ยนที่เก็บถ้วยกาแฟของเขา หรือการที่คุณไปทานอาหารกลางวันกับเพื่อนร่วมงานของคุณโดยไม่บอกเขา You will always be assumed to have had criminal motives. Controlling partner ของคุณนะครับ ก็พร้อมที่จะปักใจเชื่อไปทันทีว่าคุณมี criminal motives หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์อย่างแน่นอนครับ Why do they do this? To use it as justification for punishing you in some way, or preemptively trying to keep you from making that error again, to keep you acting in ways they want you to. การที่เขาทึกทักต่างๆ นานาไปว่า คุณได้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวใดๆต่างๆของคุณนะครับ ก็เป็นเพื่อไปหาเหตุผลที่จะมาลงโทษคุณครับ และเพื่อที่จะอ้างได้ว่า คุณไม่ควรที่จะมี error ไม่ควรที่จะทำผิดซ้ำๆแบบนั้นอีก จะได้ทำตามใจเขาต้องการนั่นเองครับ มาดูข้อถัดไปครับ Getting you so tired of arguing that you relent. Again, getting you so tired of arguing that you relent. คือการที่ชวนทะเลาะจนคุณเหนื่อยล้าเกินกว่าจะโต้ตอบนั่นเองครับ While some controlling people like to exert the influence under the radar, many others are openly and chronically argumentative and embrace conflict when they can get it. พฤติกรรมของคู่รักที่ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบางคน อาจจะมีวิธีใช้อิทธิพลครอบงำความรู้สึกนึกคิดของคุณอย่างแยบคาย แนบเนียน แต่หลายๆ คนก็อาจจะเลือกทำอย่างเปิดเผย คอยหาเรื่องทะเลาะถกเถียงกับคุณตลอดเวลาครับ This can be especially true when their partner is more passive and the controlling person is likely to triumph in every disagreement that comes up. สถานการณ์แบบนี้นะครับ มักจะเกิดในคู่รักที่มีฝ่ายหนึ่ง passive ครับ คือเลือกที่จะนิ่งเฉย ไม่ตอบโต้ในการทะเลาะเบาะแว้งครับ หรือเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเกินกว่าจะตอบโต้ จึงทำให้ controlling partner เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะในการทะเลาะเบาะแว้งอยู่ร่ำไปนั่นเองครับ ในข้อนี้มีคำศัพท์และสำนวนที่น่าสนใจดังนี้นะครับ คำแรกคือคำว่า exert exert E X E R T exert เป็นคำกริยาแปลว่าใช้อำนาจครับ เราจะใช้คำว่า exert กับคำดังต่อไปนี้ครับ เช่น force F O R C E force power P O W E R power pressure P R E S S U R E pressure หรืออย่างในตัวอย่างข้างต้นคือคำว่า influence I N F L U E N C E influence ลองมาฟังตัวอย่างอื่นๆของสำนวน exert one's influence ครับ If you were to exert your influence, they might change their decision. อีกครั้งนะครับ If you were to exert your influence, they might change their decision. ถ้าคุณลองใช้อิทธิพลที่คุณมี พวกเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ อีกสำนวนที่น่าสนใจก็คือ under the radar under the radar R A D A R radar หรือที่คนไทยทับศัพท์ว่าเรดาร์นั่นเองครับ เวลาเราพูดว่า under the radar คือโดยไม่เป็นเป้าสายตา อย่างเงียบๆ อย่างไม่มีใครสังเกตครับ มาลองฟังตัวอย่างประโยคที่ใช้สำนวน under the radar He tried to stay under the radar as he went about his business. อีกครั้งนะครับ He tried to stay under the radar as he went about his business. เขาพยายามทำตัวไม่ให้เป็นเป้าสายตาของใคร ตอนที่เขาทำธุรกิจ สำหรับในข้อนี้นะครับ แน่นอนว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ควรจะนำมาเป็นข้ออ้างในการที่เราชวนคู่รัก โต้แย้งตลอดเวลา เพราะจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ และสุขภาพจิตก็จะแย่ลงไปทุกวันทุกวันแน่นอนทั้งสองฝ่ายครับ ข้อถัดไป Making you feel belittled for long-held beliefs. Making you feel belittled for long-held beliefs ทำให้คุณรู้สึกโดนหยามเหยียดในความเชื่อที่มีมายาวนานของคุณครับ It's great when our partners can challenge us in interesting discussions and give us new ways of looking at the world. It is not so great when they make you feel small, silly, or stupid, or they consistently try to change your mind about something important to you that you believe in. แต่ละคนก็อาจจะมีศรัทธาความเชื่อทางการเมือง วัฒนธรรม และการมองโลกที่แตกต่างกันไป ซึ่งก็จริงอยู่ครับว่า การที่คนรักเราสามารถท้าทายความเชื่อของเราโดยการตั้งคำถาม ให้เราเปิดใจรับมุมมองที่แตกต่าง ก็อาจจะเป็นเรื่องดี แต่ในทางตรงกันข้าม หากเขาเลือกที่จะดูถูกทำให้คุณรู้สึกเป็นคนโง่เขลาที่มีความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง และก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อความศรัทธาของคุณตลอดเวลา พฤติกรรมแบบนี้ก็คงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นักจริงไหมครับ Openness to new experience is wonderful, but a controlling partner doesn't see it as a two-way street and only wants you to be and think more like they do. การเปิดใจรับประสบการณ์หรือมุมมองใหม่ๆเนี่ยย่อมเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนครับ แต่ controlling partner หรือคู่รักที่มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยมักจะลืมนึกไปว่ามันต้องเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย และเขาก็จะต้องการให้คุณเป็นให้คุณคิดอะไรแบบเขาเท่านั้นครับ สำนวนที่น่าสนใจในข้อนี้คือ a two-way street a two-way street ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือ ถนนหรือซอยที่สามารถเดินรถได้ทั้งสองช่องทางใช่ไหมครับ ซึ่งเรามักจะใช้ a two-way street มาใช้อธิบายสถานการณ์ ความสัมพันธ์ที่ต้องเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายครับ มีคำพูดหนึ่งที่จะได้ยินบ่อยๆ ก็อย่างเช่น Trust is a two-way street อีกครั้งนะครับ Trust is a two-way street ความไว้เนื้อเชื่อใจกันต้องเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับ ข้อถัดไป Making you feel you don't measure up or are unworthy of them. Again, making you feel you don't measure up or are unworthy of them. Measure up, measure up เป็น phrasal verb ที่มาจากคำว่า measure M E A S U R E measure แปลว่าวัด ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมารวมกัน measure กับ up กลายเป็น phrasal verb แปลว่า มีคุณสมบัติเหมาะสมดีพอนั่นเองครับ ซึ่งเรามักจะใช้ในรูปปฏิเสธ มาฟังตัวอย่างกันครับ She could never measure up to her mother's expectations. Again, she could never measure up to her mother's expectations. เธอไม่เคยจะดีพอสมกับความคาดหวังของแม่เธอเลย เพราะฉะนั้นในข้อนี้เมื่อเราพูดว่า making you feel you don't measure up ก็คือการทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับอีกฝ่ายนั่นเองครับ กลยุทธ์ที่เป็นพิษเหล่านี้นะครับ อาจจะผ่านวิธีการหลากหลายรูปแบบ เช่น subtly make you feel less attractive than they are คือการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเสน่ห์น่าสนใจเท่าเขาครับ Constantly reinforcing their professional accomplishments as compared to yours อาจจะนำความสำเร็จในอาชีพการงานของเขามาเปรียบเทียบว่าเขาเหนือชั้นกว่าคุณครับ Comparing you unfavorably to their exes การหาข้อเปรียบเทียบว่าคุณไม่ดีเหมือนคนรักเก่าของเขาอย่างไรบ้างนั่นเองครับ เมื่อเราพูดถึง controlling partner พวกเขาต้องการจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องขอบคุณ คุณต้องรู้สึกซาบซึ้งที่เขาเลือกมาคบคุณครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างข้างต้นเหล่านี้ล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นว่า คุณจะต้องพยายามอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อทำให้เขาพึงพอใจในตัวคุณ ถ้าคุณกำลังต้องทำแบบนั้นอยู่ทุกวัน ก็เป็นสัญญาณอันชัดเจนนะครับว่า คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของ controlling relationship นั่นเองครับ ข้อถัดไปครับ Teasing or ridicule that has an uncomfortable undercurrent. การหยอกล้อ การแซวที่เต็มไปด้วยความอึดอัดใจแฝงอยู่ คำว่า undercurrent U N D E R C U R R E N T undercurrent อาจจะแปลตรงตัวได้ว่า คลื่นใต้น้ำ แต่ในหลากหลายสถานการณ์ เราจะใช้คำว่า undercurrent เพื่อบรรยายอารมณ์ ความรู้สึกลบๆ ที่แฝงอยู่ภายใต้การกระทำอื่นๆครับ Humor or even teasing can be a fundamental mode of interacting within many long-term relationships. จริงอยู่นะครับที่การหยอกล้อแซวกัน เป็นเหมือนเรื่องสามัญประจำบ้านของคู่รักที่อยู่กันมายาวนาน The key aspect is whether it feels comfortable and loving to both parties. ปัจจัยสำคัญน่าจะขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจกับการแซวการหยอกล้อนั้นไหม กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เป็นการแสดงความรักอย่างบริสุทธิ์ใจหรือไม่ครับ In many manipulative relationships, emotional abuse can be thinly veiled as "I was just playing with you. You shouldn't take it personally." การทำร้ายจิตใจกันในความสัมพันธ์อันเป็นพิษนะครับ อาจจะซ่อนตัวอยู่ในคำพูดที่ว่า อะไรกัน ฉันก็แค่หยอกเธอเล่น อย่าคิดมากนะ And in one fell swoop, not only does the original criticism stand, but now an additional criticism of you having the wrong reaction has been levied. เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีการหยอกล้อกันแล้วคุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจกับการแซวแรงๆของคู่รัก คุณก็อาจจะตกเป็นฝ่ายผิดทันทีที่ตีความคำพูดของเขาผิดไปจากเจตนาของเขา มันเหมือนกับเป็นการบอกไกลๆนั่นเองครับว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกโกรธกับคำพูดจิกกัดของเขาเลย สำนวนที่น่าสนใจจากข้อนี้ก็คือ in one fell swoop. In one fell swoop. In one fell swoop หรือ at one fell swoop เป็นสำนวนที่มีความหมายเหมือนกับ all at once. All at once คือโดยทันทีทันใด โดยฉับพลัน ในรวดเดียวครับ เรามักจะใช้ in one fell swoop เน้นถึงเวลาที่เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นพร้อมกันในทันทีทันใดนั่นเองครับ มาลองฟังตัวอย่างประโยคที่ใช้ in one fell swoop.
I got all my Christmas shopping done in one fell swoop. ฉันซื้อของขวัญวันคริสต์มาสเสร็จในรวดเดียวจบ จริงๆ แล้ว พฤติกรรมของ manipulative partner ยังมีอีกหลากหลายข้อนะครับ เช่น การไม่เคยเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคุณเลย การทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในการตัดสินใจต่างๆ ในชีวิต รวมไปถึงการบังคับให้คุณใช้สารเสพติด หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ที่เป็นอันตรายต่อชีวิต โดยใช้คำว่าความรักมาอ้างครับ หลังจากที่ได้เรียนรู้พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์อันเป็นพิษแล้ว ครูวิกเตอร์อยากจะมาแชร์วิธีการที่คุณจะรับมือ เมื่อคุณรู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อใน toxic relationship หรือความสัมพันธ์อันเป็นพิษนั่นเองครับ Number one, assess your level of safety. Again, assess your level of safety. ประเมินระดับความปลอดภัยครับ ในความสัมพันธ์แบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนั้น บางกรณีก็อาจจะจบโดยไม่ลำบากมากนักนะครับ แต่ในอีกหลายกรณีก็อาจจะมีความยืดเยื้อ คู่รักของคุณอาจจะพยายามยืดความสัมพันธ์โดยใช้เหตุผลต่างๆ นานา และถ้าไม่สำเร็จก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การข่มขู่ทางร่างกายและจิตใจ If your partner is controlling, then even if they have never been physically violent, there is a real risk that the anger and grief they feel over a breakup may push them over the edge with increasingly threatening behavior. หากคู่รักของคุณแสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนั้น แม้ว่าเขาไม่เคยมีประวัติใช้ความรุนแรงมาก่อน แต่โดยสถิติแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่ครับที่ความรู้สึกโกรธ เศร้าโศก ตัดใจไม่ได้อาจจะเป็นแรงขับ ที่ทำให้เขาทำอะไรบ้าบิ่นนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า push someone over the edge ซึ่งการที่ทำอะไรบ้าบิ่นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อทั้งสองฝ่ายได้ครับ It can be quite simple. They are threatened by the ultimate lack of control, being left by someone. สาเหตุก็ง่ายๆครับ คนรักประเภทนี้จะรู้สึกว่าตนเองเสียอำนาจในการควบคุมคนอื่นไปเพราะถูกทิ้ง So you need to be realistic about what your partner may be capable of. Document your concerns and keep law enforcement in mind as an option for added protection. Even if you aren't at a point when you are ready to leave, it is important to have a safety plan. เพราะฉะนั้นต้องพึงระวังไว้เสมอนะครับว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างที่คนรักของคุณอาจจะทำได้ หากจำเป็นก็อาจจะต้องศึกษากฎหมายไว้ และมีแผนที่ดีเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของตนเองครับ เพราะความสัมพันธ์ประเภทนี้มีความเสี่ยงอยู่ ที่จะนำไปสู่ความรุนแรงได้ง่ายกว่าที่คุณอาจจะคิดไว้ Number 2. Assemble your support system in whatever ways you can. เวลาเราพูดถึง support system support system ในที่นี้ก็หมายถึงคนใกล้ตัวของคุณครับ อย่างเช่น เพื่อน ครอบครัว หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มานาน ก็มีโอกาสสูงที่จะโดนคู่รักของคุณบอกให้ตัดความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง ครอบครัว จนทำให้คุณมี support system เหลือเพียงไม่กี่คน He or she may have disapproved of certain relationships and ultimately wanted to increase his or her control by decreasing the number of outsiders you had contact with. Your embarrassment or discomfort with the troubling aspects of your relationship may have made you paint a rosier picture to friends and family than was really true. ความอับอายนะครับ embarrassment หรือความอึดอัดใจ discomfort ที่อยากจะระบายปัญหาในความสัมพันธ์ของตนเองให้กับคนใกล้ตัวฟังเนี่ย อาจจะทำให้คุณมักจะ paint a rosier picture to friends and family than was really true ก็คือทำให้เราวาดภาพที่สวยหรูกว่าความเป็นจริงครับ เวลาที่เราเล่าความสัมพันธ์ของตนให้กับเพื่อน หรือคนในครอบครัวฟัง You may feel intimidated or ashamed to tell them what's really going on. Take a deep breath and do so anyway. It is crucial that if you want to make changes, you strengthen your ties with trustworthy friends and family who can help see you through this process. คุณอาจจะรู้สึกอับอายหรือกดดันเกินกว่าจะบอกพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้ว การที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหานี้ได้ แรงสนับสนุนกำลังใจจากคนใกล้ตัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ หรือใครก็ตามที่คุณไว้ใจได้ ยิ่งคุณเปิดใจคุยกับพวกเขา เพื่อให้ได้รับแรงสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้คุณผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าการพบจิตแพทย์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากนะครับ หากคุณต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ Number 3. Map out different paths and scenarios. คุณต้องเริ่มคิดให้ชัดเจนครับถึงแผนการและเป้าหมาย ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หากคุณจบความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นทางการเงิน ทางกฎหมาย หรือความปลอดภัยทางร่างกาย ทรัพย์สิน หากคุณมีบุตรร่วมกัน คุณจะมีข้อตกลงร่วมกันอย่างไรครับ กับคู่สมรสของคุณ แน่นอนว่าต้องรวมไปถึงคำพูดต่างๆ ที่คุณต้องอธิบายให้คู่รัก บุตร เพื่อน ครอบครัว และทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ None of these questions is intended to intimidate you or paralyze you into inaction.
คุณไม่ควรคิดนะครับว่าประเด็นต่างๆ เหล่านี้จะทำให้คุณหวาดเกรง หรือมาฉุดรั้งให้คุณไม่กล้าลงมือเปลี่ยนแปลงครับ On the contrary, the more you can anticipate the logistical challenges of the changes you're hoping to embark on, the less likely they are to bring the process to a grinding halt. ในทางตรงกันข้ามครับ หากคุณคาดการณ์ถึงอุปสรรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ คุณก็จะยิ่งรับมือมันได้ดียิ่งขึ้นครับ และก็จะทำให้อุปสรรคเหล่านี้ไม่สามารถมาหยุดยั้งการกระทำของคุณได้ครับ Number 4 Practice self-care. แน่นอนนะครับว่าการเผชิญหน้ากับคู่รักที่มีพฤติกรรมเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเรา หรือการพยายามจะจบความสัมพันธ์กับเขา เป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลยครับ Making up your mind to confront a partner about controlling behavior or to leave the relationship is challenging. As with many things in life, the right thing to do can be far from the easiest. Of course, the cruel paradox is that this will also be the time when eating, sleeping, and emotional health fall to the bottom of a very long list of concerns that you seemingly need to prioritize first. But don't ignore your health. It may just be devoting 5 minutes to taking a walk, meditating, or listening to a song you love. การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ จริงอยู่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันคงเป็นเรื่องท้าทายพอตัวเลยที่เราจะต้องพยายามข่มใจนอนหลับ รับประทานอาหาร และทำตัวเป็นปกติ แต่สุขภาพของคุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ คุณอาจจะลองแบ่งเวลาไปเดินเล่น ทำสมาธิ หรือฟังเพลงดีๆ ที่คุณชื่นชอบ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมเล็กๆ ที่อาจจะช่วยเยียวยาสมานบาดแผลทางจิตใจให้คุณได้นะครับ และก็อาจจะนำพาไปสู่สภาพจิตใจอันเป็นปกติในที่สุดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ Number 5. Understand that feelings can be mixed. เราควรจะทำความเข้าใจนะครับว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามักจะปนเปไปหมดครับในสถานการณ์แบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติมากๆที่วันหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกพร้อม 100%แล้วที่จะจบความสัมพันธ์อันเป็นพิษเหล่านี้ แต่อีกวันหนึ่ง คุณอาจจะรู้สึกหวาดกลัว วันรุ่งขึ้น คุณอาจจะเกิดใจอ่อนเมื่ออีกฝ่ายทำดีใส่ครับ The more you can anticipate this, the more likely you are to follow through with your original plan. หากคุณเข้าใจว่าความรู้สึกต่างๆ ที่ผสมปนเปกันอยู่นี้เป็นเรื่องปกติ มันก็จะทำให้คุณทำใจพร้อม และลงมือทำตามแผนการที่ได้วางไว้ตั้งแต่ต้นครับ That doesn't mean you have to stuff your feelings. Being all or none about your relationship won't do much good. You can and should acknowledge that there were good parts, otherwise you wouldn't have stayed as long as you did. การยอมรับอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ไม่ได้แปลว่าเราต้องกดทับความรู้สึกดีๆไว้นะครับ คุณสามารถยอมรับและควรจะยอมรับว่าในความสัมพันธ์อันเป็นพิษนี้ก็มีส่วนดีๆอยู่ ไม่เช่นนั้นคุณคงไม่สามารถอยู่กับมันมาได้ยาวนานถึงเพียงนี้จริงไหมครับ การที่คุณทำความเข้าใจกับรูปแบบความสัมพันธ์ และอารมณ์ความรู้สึกที่ผสมปนเปที่เกิดขึ้นอยู่ จะช่วยทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และสามารถหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ รูปแบบนี้ในครั้งต่อๆไปได้นั่นเองครับ Last but not least, number 6, keep following through. Leaving a relationship or even just trying to make changes within one is a dynamic and continuing process, not a singular event. การที่คุณพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่จบความสัมพันธ์ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นและจบลงอย่างสำเร็จด้วยดีภายในครั้งเดียวจริงไหมครับ หากความพยายามแรกของคุณล้มเหลว ขอให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆครับ และให้เวลากับตัวเอง เปิดใจให้คนใกล้ตัวของคุณเข้ามาเป็นแรงกำลังใจที่ดี และเรียนรู้จากอุปสรรคที่เคยเกิดขึ้นในความล้มเหลวครั้งก่อน และลองลงมือปฏิบัติใหม่เมื่อพร้อมครับ วันหนึ่ง คุณก็อาจสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวคุณเองได้ครับ วันนี้คุณผู้ฟังทุกท่านก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ สำนวน และเกร็ดความรู้ รวมถึงคำแนะนำเกี่ยวกับ toxic relationship ไปไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครก็ตามที่กำลังประสบปัญหาความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตาม ครูวิกเตอร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ และสนับสนุนให้คุณผู้ฟังเข้าหาคนใกล้ตัว หรือผู้เชี่ยวชาญนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถคลิกเข้าไปที่ moeradiothai.net เพื่อรับฟังได้ครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ ครูวิกเตอร์ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูวิกเตอร์ แล้วพบกันใหม่กับครูวิกเตอร์ใน episode หน้ากับรายการ Hello